พอแล้ว
สูง55
ไม่มันแข็งมากแล้ว One นิว One two กดรัวๆเลยนะ
เริ่มเข้ามาแล้วจ้าเนินแรก
รับน้องรับน้อง
<laughs> ชอบไหม
โชคครับ
อ๋อมันไหม2 โลแล้วนะตอนนี้ผ่านไป2 โลแล้ว
ถ้ามาหนามา400อ่ะไม่เสียดาย
โอ้400ไม่เสียดายถ้ามันถ้าไม่มัน
รอบหน้านี่เขาถามอะไรก็บอกเลยผมเป็นใบ้ เป็นใบ้ครับ
<laughs>
เก่งทำท่าเหมือนแข่งกันเว้ย
โหแจ๋วดิ
ผมชอบทรมานนี่
<laughs> ชอบอะไรนะชอบอะไรนะ
ชอบทรมาน
ทรมาน
พาไปเชือด
เป็นไงบอสทรมานยังจ๊ะ
ยัง
ดูท่าดูท่า แล้วตอน9อ่ะ
เอาคนละบรรยากาศครับ
วันนี้พี่กรณ์ปั่นเขาใหญ่โซน1นะครับตอนนี้ไม่ถึงเนี่ยตอนนี้ประมาณโซน9 0.9ใช่ไหม
0.9อยู่เนี่ย1.1
เป็นไงบอสเป็นไง กำลังดีฮะเออเชื่อ ได้อยู่ได้อยู่
หลังอ่ะ
ไกลเลย
โอ้เก่งว่ะ
โอ้จะรีบไปไหน โอ้เห็นผู้หญิง
ไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลย
ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ ทาง ไป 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 เร็ว โอ้บอสอร่อยเว้ย พี่กรณ์บอสอร่อยเว้ยไปอย่างเดียวเลย ได้นะ โอ้ยป้าบเลยนะ
แต่ว่าไม่ไหวเนี่ยคือดึงไม่ได้
นะ ได้ผมว่าได้นะ
ใช่อาจจะคางเหลืองนิดนึงแหละ
บอสไอ้กี้แอ่งกระทะกี้เป็นไง
อะไรนะครับ
แอ่งกระทะนี่อ่ะวู้เป็นไง
ที่ไหนครับ
เนี่ยที่ผ่านเนี่ยขึ้นมาเนี่ยที่เนินขึ้นมาเนี่ยดีไหม
ดีมากเลยครับ
พอเดี๋ยวเหนื่อยเปล่า
เหนื่อยครับ
พี่กรณ์รอดักอยู่เลยใช่ไหม สวยจังสวยจัง เริ่มแล้วจ้าบอส เริ่ม
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ ไปไม่ต้องรีบเพิ่งจะเริ่ม
จะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่ม ออส ขาต้องไม่ลงพื้นเลยนะห้ามลงจากรถเลยนะถ้าไม่ถึงห้ามลงนะ
ครับผม ได้ครับ
ถ้าลงบอสต้องลงไปเขาที่จอดรถแล้วปั่นขึ้นมาใหม่นะผมไม่ให้กลับบ้านนะ รู้ว่าเนี่ย สู้ปะเนี่ย
ครับสู้ครับ
ถ้าไม่สู้เอาเมียไปคืนนู่น
ดีครับ
ดีไหม พักก่อน พักเบา ไม่ใช่จอดพักนะ นิดนึง
ถ้าใครเจอเผยนะเดี๋ยวลงไปรอบ
เฮ้ยผมไม่ได้กิน ขอบคุณครับ
เราก็เติมเข้าอีก
<laughs> ถ่ายไหมพี่
ดูดิสวย
ไม่เป็นไรพี่ บอสเป็นไง มาตรงนี้
ตายแล้ว
ตายแล้ว <laughs> หมอบอกตายแล้ว
เหนื่อยว่า
ต้องมาแก้
ยอม
ต้อง
เก่งมากเลย
มาแก้ตัวใช่ไหม
มีแต่เก่งๆนะเนี่ย
มีแต่ ต้องมาแก้ตัวใหม่ใช่ไหม
ครับ โอ้เก่งมากคนเนี่ย
โอ้สุดเลยพี่สองรอบ
ว้า
โหแล้วรอบสองอย่างเร็วอ่ะ ประมาณเท่าไหร่25 นาทีถึงป่ะไม่ถึงด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ถึงพี่ลงไปนี่มันยังไม่เที่ยงครึ่งเลย
นึกไม่ออก
บอสอีกรอบไหม
<laughs>